ที่น้องถามกันมาเยอะมากเลยเรื่องแบบความผิดหวังไม่ว่าจากการเรียนการสอบหรือการแข่งขันอย่างเงี้ยค่ะ
ความรู้สึกลบๆอย่างหนึ่งที่อาจจะเจอกันบ่อยคือความเฟล อย่างแรกเลยเนี่ยอยากจะชวนคิดเรื่องนึงคือเรื่องของความรักตัวเอง บางทีอ่ะเราจะคิดว่าเอ้ยมันคือเห็นแก่ตัวหรือเปล่า มันคือเข้าข้างตัวเอง อันนี้มันไม่ใช่นะ รักตัวเองในบริบทนี้ก็คือเห็นว่าเราเป็นมนุษย์ธรรมดา ที่ไม่ได้เพอร์เฟกต์ แล้วประสบการณ์ความทุกข์ที่เราเจอมันก็เป็นประสบการณ์ความเป็นมนุษย์แบบนึงอ่ะ ฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ธรรมดาโอเคที่มันจะเกิดขึ้น แล้วก็การที่เราเนี่ยมีความรักความเมตตากับตัวเอง เราอาจจะให้กำลังใจเพื่อน เฮ้ยแกแบบอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น พูดดีกับเพื่อนได้ แต่เราเคยใช้คำพูดนั้นกับตัวเองบ้างหรือเปล่า เราเคยลองอ่อนโยนแล้วให้กำลังใจตัวเองบ้างหรือเปล่า
ค่ะ
การรับมือกับความรู้สึกที่มันท้าทาย หรือว่าความรู้สึกเฟลอ่ะ ความรักตัวเองก็เป็นเหมือนอีกกล้ามเนื้อหนึ่งอีกทักษะหนึ่งที่อยากชวนฝึก
จัดการกับความผิดหวังยังไงใช่ไหมคะ นั่นก็คือการที่เรามองว่าเราเนี่ยมีหลายด้านของชีวิตนะคะ การเรียนเป็นแค่ด้านหนึ่งนะคะ ว่าโอเควันนี้เราอาจจะได้เกรดสองแหละของวิชาวิทยาศาสตร์ แต่ว่าเราเนี่ยอาจจะได้เกรด เอ เลยนะ ในแง่ของการเป็นลูกที่ดีช่วยงานบ้านของพ่อแม่นะคะ หรือว่าเราเนี่ยอาจจะได้เกรด เอ เลยด้วยซ้ำกับการเป็นพี่ที่ดีของน้องๆ พาน้องไปเรียนว่ายน้ำหรือว่าแบบเล่นกับน้อง เวลาที่คุณพ่อคุณแม่ยุ่งแบบนี้เลยก็ได้นะคะ ซึ่งตรงนั้นอ่ะมันไม่ได้มีใครมาให้เกรดเรานะคะ แต่ว่าเราเนี่ยมองตัวเองยังไงเราให้เกรดตัวเองยังไงมากกว่า แล้วก็มีด้านอื่นๆอีกนะคะ เราเป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อนไหม หรือว่าเราเป็นคนที่ดูแลสุขภาพร่างกายจิตใจของตัวเองไหมนะคะ ชีวิตยังมีหลายด้านค่ะ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าวันนี้เราอาจจะไม่ได้เกรดที่เราต้องการ แต่ว่าเราสามารถทำด้านอื่นของชีวิตให้ดีขึ้นได้ค่ะ